ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดต Magic Food Point นะครับ ที่อยู่ตรงชั้นหนึ่ง ประตูแปดครับทุกคน เบื้องนี้นะฮะทุกคนลงมาจากชั้นบนนะครับ ลงมาที่ชั้นหนึ่งแล้วดูสังเกตประตูแปดตรงด้านนี้นะครับนะฮะหมายเลขแปดตรงนี้นะครับ ลงมานะครับ วันนี้ผู้โดยสารเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในร้านอาหารราคาถูกนะครับ แต่คุณภาพดีนะครับทุกคน อ่าเข้ามาเลยครับทุกคน มาจุดแรกนะมาจะจะมีจุดแลกตั๋วอยู่ตรงซ้ายมือนะครับ ก็มาแลกตั๋วกันก่อนครับแลกตั๋วเสร็จจะเป็น smart card นะทุกคนอ่ามีร้านขนมมีเบเกอรี่ด้วย มีขนมมีเบเกอรี่ขนมปังนะครับ แต่ด้านโอ้คนนี้ก็เสริมโต๊ะไปด้วยนะแต่ด้านในสุดนั้นทุกคนจะมีร้านฮาลาลนะครับ มีร้านฮาลาลด้วยสำหรับพี่ๆชาว อิสลามนะครับก็มีร้านฮาลาลข้างใน นี่ ราคาประมาณนี้ครับทุกคน หกสิบเจ็ดสิบนะครับข้าวหมกไก่ มีอาหารเวียดนามด้วยนะทุกคนใกล้ๆกันเฝอนะครับเฝอ ราคาประมาณนี้ครับทุกคนราคาประมาณนี้ หลักสิบ ไข่กระทะนะฮะ ประมาณนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือผู้โดยสารเยอะอยู่นะตอนนี้คือบ่ายโมงแล้วนะตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบห้าประมาณนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยววงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยครับร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะเลย นี่ติดอีกนิดนึงเป็น ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน ก๋วยเตี๋ยวแต่เขาก็มีเป็ดนะ แบบ เป็ดเป็ดนะครับ เริ่มต้นก็ประมาณห้าสิบห้าสิบหกสิบประมาณห้าสิบ กะเพรานะคนนี้เซตกะเพรา นี่เซตกะเพรา มี ข้าวเป็นเซตต่างๆเริ่มหลักสิบเหมือนกันนะทุกคน ข้าวขาหมูจุฬานะทุกคน นี่ฮะ หกสิบ แปดสิบนะครับเซตใหญ่ก็มีนะ แต่ว่าซ้ายสุดนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเวิร์กนี้มีโทษครับรถบางนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวเยอะเลย นี่เวิร์กฝั่งด้านในสุดจะเป็นร้านส้มตำครับทุกคนราคาเหมือนในราคาเหมือนในประเทศอะ เมนูประมาณนี้นะ สี่สิบห้าก็มีนะ ส้มตำไทยสี่สิบห้าบาททุกคน อยู่อยู่มุมในสุดเลย ติดตรงนี้ <laughs> มีมุมเฉียงตลอดนะผมนะ ติดตรงนี้มันข้าวมันไก่นะผมก็เดี๋ยวผมกินข้าวมันไก่ร้านนี้แหละอ่ะดูเรทราคานะทุกคนนี่หกสิบ หกสิบบาทนะเริ่มต้นหกสิบบาทได้เยอะอยู่นะ วันนี้ผมก็กินครับแล้วก็จะมีร้าน ข้าวแกงนะข้าวแกงผมก็มากินบ่อยเหมือนกันนะ เนี่ยอาหารประมาณนี้ครับ สี่สิบห้าบาทสองอย่างสี่สิบห้านะครับ มีไข่เจียวนะครับ ผมอาจจะต้องซูมหน่อยเพราะว่า ซูมเอาหน่อยนะ ข้าวไข่เจียวไปเส้นนี่ราคาเหมือนกับโลตัสบิ๊กซีข้างในห้างเราเลยอะ เมนูอาหารก็คือแบบทำอันนี้คือเซตแบบทำสดๆนะ ข้าวไข่เจียวแบบสดๆอาหารผลไม้นะครับผลไม้ แล้วก็จะมีโอ้นี่ข้าวสารพัดหมูคืออะไรเอ่ย ข้าวสารพัดหมู อยู่ตรงนี้นะครับ มีหลายหมูมากๆทุกคน นี่ราคา นี่ปีกไก่สิบห้าบาทเองทุกคน มีปลาทอดด้วยมีปลาทอดด้วยนะครับ น้ำพริกก็มี เนี่ยเวิ้งด้านในสุดทุกคนจะเป็นเวิ้งคล้ายๆกับเป็นอะไรเอ่ย เครื่องดื่มนะเวิ้งนี้นี่คือ ใหม่มากสดมากนะครับ แล้วก็ ราคาไม่แรงทุกคนเนี่ยชานี่คือประมาณนี้สี่สิบบาทสี่สิบบาทสามสิบห้าก็มีนะ สามสิบห้าก็มี อืม แล้วก็มีผลไม้ผลไม้ปั่น ผลไม้ปั่น สดๆ ก็สุดท้ายเป็นอะไรเอ่ย Magic Coffee Magic Coffee ทุกคน นี่อยากให้ดูราคานะทุกคนไม่แรงเลยอะ สี่สิบ สามสิบห้านะครับ lemon tea นะครับ บงนี้นี่คือแบบไฟสวยมากทุกคน ไฟสวยมากแล้วส่วนใหญ่ผู้โดยสารหลังๆอะชอบมาเบิ้งข้างในนี้แหละเพราะว่ามัน ดูสีสวยน่ากิน นี่ตรงนี้คือสามารถมานั่งได้นะทุกคน มานั่งได้เลย เป็นเคาน์เตอร์นะมีอยู่สองฝั่งเดี๋ยวผมพาไปดูโซนด้านนอกอีกสองฝั่ง อ่านี่คือผู้โดยสารที่ นั่งทานกันอยู่ช่วงบ่ายโมงนะทุกคนแล้วเวิร์กนี้ก็คือสามารถมานั่งทานกันได้เหมือนกันครับตรงเคาน์เตอร์นี้นะฮะได้เหมือนกันครับคือนอกจากโซนด้านนอกที่นั่งอยู่มีเคาน์เตอร์ตรงกลางนะทุกคนเขาก็จะมีเวิร์กที่เป็นห้องห้องข้างในสามารถมานั่งทานกันได้ อันนี้เปิดไปช่วงๆนะเปิดไปช่วงๆเนี่ยบรรยากาศ Magic Food Point นะทุกคนราคาไม่แรง อาหารอร่อยนะครับแล้วก็อยู่ตรงชั้นหนึ่งประตูแปดสนามบินสุวรรณภูมินี่เองครับเป็นไงครับทุกคนเห็นบรรยากาศ Magic Food Point แล้วนะผู้โดยสารส่งเวียดนามเยอะมากในช่วงเวลาเที่ยงต่อบ่ายนะครับใครสนใจก็ลงมานี้ชั้นหนึ่งประตูแปดนะครับทุกคนขอบคุณที่คอยติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน